สวัสดีค่ะ นี่ก็อัปเดตวันที่ 4 หรือ 5 วะ 4 หรือ 5 5 ใช่ไหม เมื่อวาน 4 เออ วันนี้ 5 ตัวลูกเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ ใส่ เขาเรียกว่าเหล็กอะไรอะ ก็ตีตะแกรงอะไรก็เสร็จแล้ว อันนี้ส่วนที่ตัดลงนะคะ ตัวแม่ก็เสร็จแล้วหรือเปล่า เสร็จแล้วดูสวยงาม แต่ตัวแม่นี้ยังไม่ได้ยิงตะแกรงนะคะ ช่างเอี่ยวจะทำอะไร เออ
โอ้
นอ
เฮียกับเจ๊ได้เจ๊เอ้ยเจ๊หนอ
<coughs>
บอรถ
พอแล้ว
โอ้
ล้อตรงแล้วค่ะ วันนี้จะเอาตัวลูกไปทำสีนะคะ สีรอย ที่มันเป็นรอยตัดดำๆ รอยเชื่อมนะคะ อันนี้ก็เป็นฝั่งข้างหน้าก็จะประมาณนี้ ข้างบน
จะทำกันที่อยู่ในร่ม มาไปเที่ยวในยุคเลย
อะไรอ่ะ
ห่วย ก็เขาขับรถมาจอดตรงนั้นแล้วนะ
ห่วย รู้แล้วข้าวฟ่างมันได้ห่วยมาจากไหน
จากพ่อมันนี่
ห่วย
ห่วย
ดึงฟอง ข้างในสวงเขาที่
ทำไม
ฮะ ดำ ไปดันดินให้เกม
เพราะดอระ
เองจะมาเด้อ
สเวิงอะไรแต่เช้าเลย
เกิดสเวิงโอ้ย เกิดเพื่อโซดาเตอ
<laughs> สเวิงโซดา
น้ำท่วมได้ไงวะ
ฝนตกเมื่อวาน
หนึ่งฝนตกสองเปิดน้ำแล้วลืมปิด
นอเปิดอยู่ไหน
ฝนตกเลยไง
ตก มาเปิดน้ำอะไรลืมปิดโต
เอ้าบ่อยนะโคกเนี้ยเปิดน้ำแล้วลืมปิด
เสร็จแล้วดู สวยเลย
เอาแต่ก่อนเขาได้ใส่เหล็กแบบนี้ไหม
เขาใส่แบบนี้
ฮะ
เขาใส่แบบนี้
ใส่ไอ้ขั้นๆนี้นะ
แต่ก่อนมันเป็นแบบนี้
อ๋อทำไมไม่ใส่แบบนี้เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ใส่
ทำไม <laughs> มันดู
เก็บไว้ให้คนโง่ถาม
แปลกตา
ฝั่งนี้ยังไม่ขัดเหรอ
ไอ้คนฉลาดตอบ
ในขัดอะไร นกขัดแล้วบอก
ไหน
ตอนนี้นกขัดยัง
ขัดแล้วฝั่งนี้
ขัดให้เป็น
ขัดตรงไหนโต
ขัดให้มันเป็นรอยกระดาษทราย
หน้าตู่
ไหน
โอ้ก็ตรงรอยเชื่อมไง
ยังไม่ขัด ขัดแต่ข้างหลัง
อะไรมันเนี่ย
เอาขัดแล้ว
เนี่ยยังไม่ขัด
เออนี่ไงน่าจะ
ยิงตะเกรงมาดีกว่าเรา สว่านอยู่ไหนครับ สว่าน
นี่มันสว่าน
ไหน
โอ้สว่านแดง
ไหนจะยิงเองเหรอ
ตัวเล็กอยู่ตรงนั้นเหรอ
ฮะ
เออ
ที่อยากจะยิงตะแกรงเอง
แล้วนี่มาไป
วันนี้ช่างอีกคนนึงยังไม่มา ไหนตัวลูกยิงเสร็จแล้วไม่ใช่บอก
ยัง
เอ้าก็ใส่เสร็จแล้วนี่
ใส่เสร็จแล้วแต่ยังยิงยังไม่เสร็จเฮ้ย
เหลือตรงไหนอ๋อเหลือฝั่งนี้ น่าจะยิงตัวแม่ สีนี้จะเอาใส่สีน้ำเงินหรือเปล่า
รอชม
แล้วไอ้ตรงลายๆนี่อ่ะแกจะทำลายให้ด้วยเหรอ ไม่นะ รอดูนะคะช่างนกจะทำสียังไงให้เรา
ไม่ รอนะเสร็จถึงวะ
อันนี้เชื่อมหมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่ตีตะแกรงใช่ไหมตัวแม่เนี่ย ฮะ
ตัวแม่เหลือยิงตะเกงแล้วก็
อะไร
เชื่อมไอ้ นี่
ตัวไหน ไอตัวเกาะกับไอ ฝาท้ายก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำแล้ว
อะไร
กำเลย
กำแบบไม่แบเหรอ ทำไมอ่ะ เอาตัวเกาะนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้ผูกไอ้ นั่นไง
ผูกสเตย์เหรอ แต่ก่อนไม่มี
ตานายเอ้ยตานายผิดเป้าอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
แกเชื่อมผิดที่
น้อง จะให้เชื่อมตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้
<laughs> แล้วไม่ได้บอกช่างหรือไง
บอก
เชื่อมผิด ที่ เป็นไรหรอมั้ง แล้วไอ้นี่ออกมาเนี่ยเอาไว้ทำอะไรหรอ
อันนี้ก็เชื่อมผิด ที่อีกแล้ว ตนายกระดักรถ อะไร
ตรงนี้อ่ะ
ไหนนี่นะ
เนี่ย ใช่
ไว้ผ้าใบไง
ผ้าใบเป็นไร
เอาเวลาตัวเองเก็บผ้าใบมันจะได้ง่ายไง
อ๋อ
มันจะได้ไม่ติดไงเนี่ยเห็นไหม
นึกว่าแต่เอาไว้จับอะไร
โบ
วันนี้วันที่5แล้วเดี๋ยวเนาะ ก็
นี่เห็นไหม
80%แล้ว อ๋อ
เชื่อมไม่สวยเลยตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ลวดที่ไปซื้อมา
อ๋อลองแล้วใช่ไหม อู้ อันนั้นที่ตัดออก ตัวข้างหน้า ก็จะไปทำสีที่ไหนเนี่ย
สีอยู่บ้านนั่นแหละหมดเลยทุกอย่างไปเก็บรายละเอียดที่บ้านนั้นหมดเลย
อ๋อ ไหนจะเจาะอะไรใหม่เนาะ
เจาะสองรู
ก้อนนี้รูเดียว
ไม่ทัน
ไม่เอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมมันรั่วไปเห็นบอก
ไม่ ถ้าหิวถามบอก โอ้ย ถังน้ำ นี่สาวยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะคะ ล้างหน้าแปรงฟันยังคะ เสร็จแล้วค่ะไปอาบน้ำดีกว่า ไปละ เอาไปเร็วเท อาบน้ำอีกกี่ชั่วโมง
10:30เดี๋ยวมา
10:30อันนี้กี่โมง
9:30
9 โมง
สระผมด้วยไง
ชั่วโมงหนึ่งเลยใช่ไหม จริงชอบสระผมทุกวันอะ
หนูว่าสระผมทุกวันมีเมื่อวานอะที่รีบแล้วก็ไม่ได้สระผม
เอาเมื่อวานไม่ได้สระผม
ไม่
รีบไปไหนเมื่อวาน
ขนดินให้เขา
อ๋อใช่ สาวนุ่นไปขนดินวันนี้ไม่ได้ขนดินแต่วันนี้จะขนขี้ควายนะ
วันนี้ จะไปเลาะปราสาท
วันนี้ไม่ต้องแต่งตัวดีนะ ขนขี้ควาย
วันนี้จะไปเลาะปราสาท
จะไปเลาะใช่ไหม
เราจะไป หาซื้อ เสื้อผ้า
มีที่ขายด้วยเหรอ ตรงไหนอะตลาด มันมีตลาดเหรอ
ไม่ แบบมีร้านอะร้าน
เออ ชอบเหมือนกัน <laughs>
ไปหา
เดี๋ยวติดรถไปด้วยนะคะ ไปรีบไปอาบน้ำค่ะ
ไปขนขี้ควายให้เสร็จก่อน
เออ ค่ะ
ไปไหนเลยนะ
อาบน้ำอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวเจอกัน ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย